สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ
ทุกคนดูนะครับ จุดจอดรถนะฮะ
นี่นะคะโอ้โห รถ
ดูรถนะเต็มทุ่งนาทุกที่ที่อยู่ข้างๆเลยนะครับ
เยอะมากเลยค่ะนะคะ มีสองฝั่งนะคะ
ดูนะฮะ FC ดูนะครับทางเข้าที่จอดรถนะฮะ
น่าจะเป็นพระอาจารย์ที่แบบ ดังมากเลยนะคะ นี่
โอ้
ผู้คนก็มาจนเต็มเลยนะคะ ฝั่งนี้ด้วยนะคะไม่ใช่เฉพาะฝั่งเดียว
ไม่น่าเชื่อจริงๆนะนี่คือเอาตรงๆเป็นครั้งแรกเลยที่ไปวัดแล้วเจอรถจอดเยอะแบบนี้
เราก็ถือว่ามีบุญเนาะเสือวันนี้ นี่น่าจะขยับทีละนิดนะคะ
FC ที่นะร่วม มอบน้ำมาที่ทุ่งนาลุงพลตอนวันงานนะวันนี้ท่านก็ได้บุญสองต่อเลยนะครับ
ใช่ น่าจะ500แพ็คนะเสือ
ครับผมนะ
ต้องขยับทีละนิดนะคะ
โอ้ นี่นะครับ แน่นเลยนะ ขยับตัวได้ช้ามากนะฮะตอนนี้นะครับการจราจรนะฮะ
เริ่ม
เหมือนกับห้าแยกลาดพร้าวนะ โอ้ นะฮะติดหนึบเลยนะฮะค่อยๆกระดึบกระดึบไปนะครับผม
โรงทานก็น่าจะเยอะมากเลยล่ะเสือเอ้ย
ไอติมทั้งหมด
ใช่
ไอศครีม
โรงทานเผลอๆแม่ออฟผมว่าอาจจะเป็นร้อยนะฮะโรงทานนะครับ
นับไม่ได้เลยแหละ
เราสังเกตจากนะท่านที่เขามาร่วมงานบุญเห็นไหม
หิ้วของบ่
เขาจะมีหิ้วของกินนะติดไม้ติดมือมาแล้วก็มานั่งทานนี่นะครับ อยู่ด้านนอกแบบนี้เลยนะครับผม
นู่นรถติด
มีข้าวกล่องด้วยอะไรด้วย
โอ้ดูนะฮะมีน้องๆนักเรียนรด.มาช่วยในเรื่องของ
ใช่ โบกรถ
ดูแลนะฮะการเรื่องอะไรความอำนวยความสะดวก
ดูแลความเรียบร้อยเนาะอำนวยความสะดวก
ความเรียบร้อยความปลอดภัยให้ด้วยเนาะนะครับเพราะว่า คนมาเยอะจริงๆนะครับ อ๋อ
มีพระด้วยนะเยอะเลย มีโรงทานเรียบร้อยเสือเอ้ย
เยอะมากจริงๆนะเอาตรงๆขบวนของเราก็โน่นนะข้างหลังนะครับ
ที่จอดรถก็จะเป็นทุ่งนา
ยาวเหยียด นะคือใช้ที่ทุ่งนานะฮะทั้งสองฟากนะครับเป็นที่จอดรถได้ สะดวกเลยนะครับผม โอ้ ไม่น่าเชื่อ
ขาออกจะออกทางไหนเนี่ย
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน โอ้โห ทางในอีกเสือรถเป็นร้อยร้อยพันพันคันเลย
ป๊าดดูข้างในนู่น นู่นทุกคนดูนะลึกเข้าไปนู่นนะครับ
ยิ่งลึกยิ่งเยอะ
โอ้
ยิ่งเยอะเป็น ล้านล้านคัน
ไม่ออฟ
ค่ะ
ไม่ผิดเลยโรงทานต้องเป็นร้อยนี่
เป็นพัน
อย่าไปนับร้อยน่ะ
ที่จอดรถโรงทาน
ใช่
โดยเฉพาะเลยนะครับ
อือหือทั้งคนทั้งอะไรด้วยนั่นนี่เดิน
โอ
รถด้วยตามโอ้โห
้ อุ้ย
ต้องค่อยๆไปละ
นะรู้สึกว่าตัวเองโชคดีแล้วก็มีบุญมากเลยนะที่
มีบุญ
ได้มาวันนี้นะครับ
ที่ได้มาร่วมงานเนาะ
โอ้
อือหือ
ดูนะฮะแต่ละคนที่มางานนะฮะก็ นะครับกำลังยืนรับประทานอาหารนะครับ
ขยับทีละก้าว
นะฮะ เยอะจริงๆนะครับโอ้ FC นี่คือจุดที่4แล้วนะฮะจุดจอดรถนี่นะฮะ
ดูเขาสวนกัน อือหือทั้งเด็กผู้ใหญ่ครบหมดเลยนะคะ แล้วเราจะไปลงตรงไหนเนาะไปเรื่อยๆใช่ไหมเราน่ะ เพราะว่ารถของเราน้ำเต็มคันรถนะคะ
โรงทานจอดรถ เท่านั้นโอ้
ดูนะคะฝั่งนี้เนาะเสือป้าดสั่งมาหลายกระดอ
สรุปแล้วโรงทานรู้สึก
นู่นเต็นท์นะเห็นไหม
จะไม่ใช่หลักร้อยแล้วมั้งมันเหมือนตลาดนัดเลย
หลักพัน
นะฮะทุกคนนะครับ ดูห้องน้ำดูนู่นห้องน้ำนะฮะ
ใหญ่มาก
เขาเป็นแบบ
ห้องน้ำก็น่าจะเป็นแบบรถก็มี
ห้องน้ำอะไรนะเคลื่อนที่นะฮะ
ใช่
เรียงเป็นตับเลยนะครับ ตอนนี้เริ่มมองเห็น
พระธาตุ
เขาเรียกพระธาตุใช่ไหมพ่อเปา
พระธาตุ
พระธาตุใหญ่มากเลย
อ๋อทุกคนดูนะครับ
โอ้อลังการมาก
เจดีย์ใหญ่
โอ้นะสวยงามแล้วก็ใหญ่โตมากเลยนะครับทุกคน
มีเสื้อผ้ามาขายให้ช็อปด้วยนะเสือทางนี้
โอ้ตรงนี้มีตลาดนะฮะ
สีขาวสีอะไรครบหมดเลย
ตอนงานองค์ปู่ประจิตของเรานั้นเป็นช็อปประมาณ 4-5 ช็อปใช่ไหมฮะแต่อันนี้ก็คือเป็นตลาดนะครับผม
อาจจะเป็นให้เช่าด้วยอาจจะมี
นี่นะฮะเป็นตลาดเลยนะครับ
ติดแล้วค่ะในรถของเรา
ร้านค้าเยอะมากเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้าเนาะนะฮะ
โอ้โหนี่น่าจะเป็นโรงทานข้าวจี่นี่ ปั้นกันอยู่นะคะนี่ ขยับไปทีละนิด
คือโรงทานเนี่ยนะฮะบอกได้เลยนะครับ
นาทีเปิดไฟ
นะเหมื
เขาก็ขอแล้วก็ขอเหมือนกัน
อนตลาดขนาดใหญ่นะฮะโรงทานนะฮะ
เปิดไฟขอทาง
โอ้เยอะจริงๆนะครับ จุดประสานงานโรงทานนี่นะฮะ
โอ้โห เดี๋ยวเขาหยุดให้คนเดินข้ามพ่อ
โอ้คนเยอะจริงๆ อ่ะนะฮะ มันเป็นบุญของเราแล้วนะที่ได้มาวันนี้นะครับผม คลิปนี้จบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ นี่นะทุกคนนะ เจดีย์นะสวยงามมากนะ ว่า
เขาไม่ให้เข้าอ่ะ
อืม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  อืม
เดินมารับ
ยังไม่ถึงจุดนะ FC แล้วก็คงจะ เลื่อนรถเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวหาที่ลงน้ำก่อน
โอ้เจดีย์งดงามมากนะ
อือหือคนก็นั่งเฝ้ารอเนาะ ว้าดคนนะเสือเอ้ย
ดูคนที่มาร่วมงานนะฮะคือตอนนี้นะครับ
เยอะมาก
เขาจะนั่งอยู่นะรอบๆเจดีย์เนาะนะครับผม แล้วก็นะด้านในนะฮะเดี๋ยวเราซูมให้ดูนะ พระสงฆ์นะฮะ พระสงฆ์นะพระคุณเจ้าที่มาร่วมงานนะครับ นะนับร้อยนับพันเลยทีเดียวนะครับ
นับไม่ได้เยอะมาก
นะนับไม่ได้เลยนะฮะ
เป็นบุญแล้วเรานะวันนี้นะ
เออโชคดีที่ได้มาจริงๆต้องมีรถรับส่งด้วยเนาะ
โอ้โห หมดรถรับส่งอะไรก็ ค่อยๆขยับนะคะ ทีละน้อย ทีละน้อย
นะขยับไปทีละน้อยทีละนิดนะฮะ
อ้อมไปนู่น
น่าจะอ้อมนั่นแหละเรา
คนเดินนะมันยากคนเดิน
เออคนเดินนี่แหละ แล้วก็ค่อยๆตูดไป เดี๋ยวจะพึ่งข้ามมาเด้อคนเดินกะ
นะฮะระยะทางจาก
นี่คนเดินข้ามไปข้ามมานี่แหละสำคัญ
ที่รถติดไปถึงวัดเนี่ยนะฮะประมาณ 200 เมตรนะครับ
โอ้ย
แต่ว่าน่าจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะเพราะว่าเราก็ค่อยๆนะกระดึบไปกระดึบไปทีละนิด
นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ใช้รถจ่าเอ็มเหรอ
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ